สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อของรถปาเจโร่โชกุนกันครับ ขั้นแรกระบบขับเคลื่อนของรถปาเจโร่โชกุนเป็นระบบ Shift on the Fly หมายความว่าสามารถใส่เกียร์ slow ได้ในขณะรถวิ่งที่ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่step แรกนะครับคือ full time ล้อหน้าจะขับ 40% ล้อหลังขับ 60% ได้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ เมื่อเราเห็นฝนข้างหน้าตกหนักมากเลย เราอยากจะให้สมรรถนะของรถค่อนข้างมั่นคง ไม่เกิดอาการ understeer ตูดปัด หรือเกิดการเหวี่ยงด้านหน้า เราใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อเลยครับ ลดความเร็วลงให้ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่ง แล้วก็ดันเกียร์ slow นะครับ 1 ตำแหน่ง วิธีสังเกตของระบบขับเคลื่อน4ล้อของโชกุนนะครับ ปกติแล้วไฟสีเขียว 2 ดวงจะติดเฉพาะล้อหลัง แต่ถ้าเราใส่ระบบขับเคลื่อน4ล้อไปเมื่อไหร่ ไฟ2ล้อหน้าจะเริ่มกระพริบกระพริบกระพริบ และเมื่อระบบเข้าได้สมบูรณ์เมื่อไหร่ ไฟ2ล้อหน้าก็จะติดเป็นสีเขียวนิ่งๆเลย ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นที่หน้าปัด4ล้อเลยนะครับ เมื่อระบบขับเคลื่อน4ล้อทำงานอย่างสมบูรณ์เราก็ไปเลยครับ เมื่อเราจะเลิกใช้เขาชะลอความเร็วลงที่ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเท้าออกจากแป้นคันเร่งครับ ดึงคันเกียร์ slow กลับมาที่ 2H เหมือนเดิม สังเกตไฟ2ล้อหน้าจะกระพริบแล้วก็ดับลง ระบบเข้าที่แล้วครับ เป็น2ล้อหลังตามปกติ เราก็ใช้งานได้ตามปกติ อธิบายทีนะ การใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ ระบบ Shift on the Fly ก็คือการใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ไม่ต้องจอดรถ รถใช้ได้ในขณะรถวิ่ง ก็คือห้ามความเร็วเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็สามารถดันเกียร์ 4H เข้าไปได้แค่ 1 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ อย่าดันเกินไปนะครับทำให้ไฟแสดงสถานะล้อของหน้าปัด2ล้อหน้ากระพริบขึ้นมา จนถึงกับติดนิ่งๆเลย เป็น 4 ล้อทั้งหมดทำงานพร้อมกัน เวลาที่เราจะปลดระบบออกก็คือความเร็วรถห้ามเกิน 100 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง แล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งนิดเดียว แล้วก็ดึงคันเกียร์ slow กลับลงมาที่ 2H เหมือนเดิม เมื่อไฟ 2 ล้อหน้าดับลง ระบบก็จะกลับมาเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังตามปกติ เข้าใจตรงกันนะครับ ตอนนี้เราเจออุปสรรคแล้ว ข้างหน้าเป็นลูกรังกับหินลอย เราอยากจะวิ่งผ่านเส้นนี้ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไปโดยที่เราขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเนี่ย มันจะรู้สึกรถมันไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ ว่าการขับรถเนี่ยมันจะมั่นคง มันจะไม่ถลายลื่น ฉะนั้นจอดรถให้สนิทครับ ดันเกียร์มาที่ตำแหน่ง N พอดันเกียร์มาที่ตำแหน่ง N ดันคันเกียร์ขึ้นไป 4H โยกมาทางขวานิดนึง แล้วก็ดันขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้ก็เป็น 4HLC 4HLC หมายความว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 High 4H และ 4 High LC นี่คือตำแหน่งที่มี Center Diff Lock Center Diff Lock ก็คือระบบของเกียร์ Transfer เนี่ยจะล็อกระบบเข้าหากันทำให้ 2 ล้อคู่หน้าหมุน 50% 2 ล้อคู่หลังหมุน 50% เท่ากันระบบขับเคลื่อนเท่ากัน ฉะนั้นเราสังเกตไฟสีส้มสี่เหลี่ยมตรงกลางตัวรถจะกระพริบ เพราะระบบ coupling มันยังไม่ล็อก แต่เมื่อเราวิ่งไปสักพักหนึ่งพอให้ระบบ coupling มันล็อก มันก็จะติดไฟสีส้มนิ่งๆเลย ดันเกียร์นะครับ ขึ้นจาก 2S 4S แล้วก็โยกมาทางขวา ดันขึ้นไปอีกนิดนึง ก็จะเป็น 4HLC แล้ว เราก็ลองวิ่งเลยนะครับ สังเกตไฟสีส้มกระพริบอยู่นะ ไปเลยครับ จนไฟสีส้มติดนิ่ง ไฟสีส้มติดนิ่ง ก็เมื่อเราผ่านอุปสรรคมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเลิกใช้ เราก็จอดรถให้สนิท ดันคันเกียร์หลักไปที่ตำแหน่ง N แล้วก็โยกคันเกียร์ทั้งหมดกลับมาที่ 2H เหมือนเดิม ไม่ต้องถอยหลังครับ ของโชกุนวิ่งต่อไปได้เลย เมื่อเราผ่านอุปสรรคมาเป็นหินลอย คราวนี้อุปสรรคใหญ่กว่านั้นอีกครับ ข้างหน้าเป็นโคลนเลยครับ ขึ้นเนินอีกด้วยครับ เป็นโคลนและเป็นเนินเละเลย มีกี่นี้เราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเห็นเส้นทางข้างหน้าที่มีอุปสรรค ไม่น่าไว้ใจเลยเนี่ย ใส่ CL LC ดีกว่าครับ จอดรถให้สนิท เหยียบเบรก ใส่เกียร์ N ดันคันเกียร์ขึ้นไป 4S 4HLC แล้วบางคนบางคันคำว่า press P R E S S press ที่หัวเกียร์เลือนลางหาย จนถึงหายไปแล้ว เราจะต้องกดใช้ออกแรงนะครับ ออกแรงกด แล้วก็ผลักคันเกียร์ไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งอย่างนี้ ระบบ CHLC แล้วก็ CLLC ต่างกันนะครับ CHLC คือการใช้ด้วยความเร็วบ้าง แต่ไม่เร็วเท่ากับขับเคลื่อน2ล้อหลัง แต่ CLLC นี่คือใช้ความเร็วไม่ได้เลย ใช้ได้แค่มากสุดน่าจะไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ระบบนี้อัตราทดจะสูงมาก ระบบค่อนข้างจะเสถียรมาก ฉะนั้นเวลาการจะผ่านอุปสรรค เราไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูง ยิ่งถ้าเป็นดินหนังหมู เราจะต้องช้าซะด้วยซ้ำไปครับ เพื่อให้ล้อค่อยๆหมุนไม่ฟรีทิ้งนะครับ ถ้าล้อฟรีทิ้งเมื่อไหร่ ดินจะเข้าไปอุดตามดอกยางหมดเลย จะทำให้ยางมีทรงเหมือนโดนัท คราวนี้ล้อจะไม่จิกพื้นเลย ฉะนั้นเราต้องไปแบบช้าๆ ช้าๆนะครับ แต่ให้เคลื่อนที่ ฉะนั้นการขึ้นเนิน ถึงแม้มันจะเป็นดินหนังหมู เราใส่ CLLC ไปเลยนะครับ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ค่อยๆเดินทางไปอย่างช้าๆนะครับ ไปเลยครับ เห็นไหมครับ อัตราทดสูงมาก รถมันจะวิ่งไปแบบช้าๆ เมื่อเราขึ้นเนินผ่านอุปสรรคมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะถึงลานกลางเต็นท์อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแล้วครับ ปลดระบบเลยครับ เหยียบเบรก ดันเกียร์ไปที่ตำแหน่ง N ดึงคันเกียร์กลับมาเลยครับ ไปลานกลางเต็นท์ได้แล้วครับ เป็นไงครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ใครมีคำถามหรือยังไม่ค่อยเข้าใจ ย้อนกลับไปดูต้นวิดีโอก็ได้ครับ หรือคอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับ แล้วก็คลิปนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้นักทำคอนเทนต์มืออาชีพนะครับ ผมเพิ่งมาอยากทำเพราะว่าผมห่วงว่ามีหลายๆคนถามเข้ามาแล้วยังไม่ได้ความรู้ ผมพูดบางทีก็พูดเร็ว คนอื่นอาจจะฟังไม่ทัน ผมเลยทำเป็นคลิปวิดีโอให้ เพื่อทุกคนไปศึกษาไม่ทันย้อนวิดีโอกลับไปดู เพื่อจะได้ศึกษาได้ทันดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ